สบายดีมีสุขพี่น้องป้องป่ายสุขคู่สุขคนนะครับ ตื่นเช้าได้งานหลาย ตื่นสายได้งานน้อย อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาจะนำพาให้เรายากจนนะครับ วันนี้บ่าวแอดก็จะพามาชมนะครับคอกหมูป่าบ้านๆของคุณลุงนูนะครับเนาะอยู่บ้านนาศรีนวลตำบลอย่างคุณลุง
ตองโขบ
ตำบลตองโขบ
โคกศรีสุพรรณ
อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครของเฮาโอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งที่หนึ่งการเลี้ยงหมูป่าพันธุ์ผสมนะครับเนาะพันธุ์ใดเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากขนาดใดตามมาเบิ่งครับในช่วงระยะเวลาที่คุณลุงนูเพิ่นเลี้ยงนะครับบรรยากาศแบบนี้เพิ่นเลี้ยงมาจากปีแล้วเดี๋ยวไปถามเพิ่นนะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับเป็นขวัญกำลังใจหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่จังหวัดนครพนมเป็นลูกเป็นหลานสู่อ้อมอกอ้อมใจน้ำคือเก่าตามมาเบิ่งกันครับวิถีชีวิตของคนอีสานอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ สร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวเป็นอาชีพเสริมนะครับในการเลี้ยงหมูป่านะครับตามมาเบิ่งกันครับ สวัสดีครับคุณลุงนูคร
ครับคัรับสวัสดีครับ
บ ครับอ่ามื้อนี้ได้มาเยี่ยมมายามเนาะในคอกของคุณลุงนูเนาะเลี้ยงหมูประมาณจักโตครับหมูป่านะครับ
หมูป่าประมาณลูกมันสิบเจ็ดครับ
โอ
เอ้อแม่มันก็หกหกเจ็ดตัวทั้งพ่อพันธุ์นะ
อ่าพันธุ์ผสมเนาะครับ
ครับผม
อ่าเหมยซ่านบ่ครับ
มือมือชาติมีสองแม่นึ่งครับ
ครับ อ่าป้าภูพานบ่
โมเมนป้าลูกผสมไอ้พวกดูล็อกตัวอย่างนี้นะครับ
โอ้ครับช่วงนี้เพิ่นก็ได้ลูกเห็นบ่ได้แม่พันธุ์แม่นบ่ครับเนี่ยตัวเนี้ย
แม่พันธุ์แม่พันธุ์
อ่าคุณลุงนูน่ะเลี้ยงมาจักปีแล้วครับ
อันลูก ประมาณสี่ปีแบบเศษๆนั่นแหละครับ
โอ้สร้างรายได้เนาะ
ก็พอได้ใช้อย่างนั้นแหละครับ
อืมโดยตรงนี้แม่นเฮาเลี้ยงแล้วแบบอ่าแฟนๆเพิ่นถามมาเนาะครับ เอฟ เอฟ ซี อ่าเวลาเลี้ยงไปแล้วเฮาสิไป ปล่อยไสน้อคุณลุงนูบัดนี้นะครับ
โอ้ อันนี้กับเพื่อนทั้งแกงกระเบามาเอาอยู่ครับ
ครับผม
ครับผมขายปีกออกแบบเขาไปเลี้ยงนี่สิบตัวนี่ตัวละหกร้อยครับผมขาย
ครับผม
เพื่อนจะมาเอาวันที่ยี่สิบนี่แหละ
ประมาณจักเดือนครับอ่าเฮาถึงได้อ่าปล่อยให้เพิ่นเอา
โอ้ โอ้อันโตโตเขาไปเลี้ยงไงก็ประมาณ
ไปเลี้ยง
เกินสี่สิบห้ามื้อเกือบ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 สองเดือนครับจนเกลือเป็นแล้วกินเป็นแล้วนี่
ลุ้นยานมบ่ครับ อืมนี่เห็นบ่เพิ่นกำลังให้อาหารอาหารหลักของอันตรงนี้ที่ในคอกของคุณลุงนูมีหยังแหน่ครับผสม
กิน ก็มีห้ำมีบอน
ครับ
แล้วก็ข้าวข้าวข้าวเปลือกเขาแล้วเขา
ครับผม
สีแล้วมาต้มนะครับ
โอ้ข้าวเปลือกบ่ครับ
เป็น ครับครับข้าวเก้า
โอ้ข้าวเก่าเด้สีแล้วมาต้มเพิ่นว่าเนี่ยเบิ่งแหน่นี่ๆ
อืม ข้าวเก้า ครับสีมาต้มผม
กินง่ายๆ
อืม
โอ้หม้อต้มเพิ่นก็มีมีบงมีบ่อนเนาะครับเดี๋ยวไว้จะพาไปเบิ่งตรงนี้ก็คือเป็นลูกของเพิ่นเนาะ
ครับ
ของเจ้านี้เพิ่นได้
ลูกลูกแม่นี่ก็ได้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 สิบครับ
ได้สิบตัวเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อ่าพ่อพันธุ์อ่าพ่อพันธุ์หยังครับตัวนั้น
พ่อพันธุ์ตัวนี้ผมผสมมัน
ดูล็อกบ่ครับ
เอ่อดูล็อกครับดูล็อกนี่
ดูล็อกผสมผสมกับแม่พันธุ์หยัง
แม่พันธุ์อันนี้ป้านี่แหละครับ ป้าป้าลูกผสมเขานี่นะ
ป่าลูกผสมเนาะครับเนาะ
ครับ
สุดงามมากๆเบิ่งในลูกเพิ่นนี่เพิ่นจะปล่อยออกมากินแยกเด้อพี่น้องเพิ่นจะแยกออกมาตรงนี้โหอ้วนตะปุตะปิเลยครับพี่น้องเบิ่งแน่นี่อือหือสุดยอดมากๆเลยครับเนี่ยเนี่ยอ่ะพันธุ์นี้จะพันธุ์หูตั้งเนาะครับ
ตั้ง
เนี่ยเบิ่งแน่นี่หมูป่าตรงเนี้ยพันธุ์ผสมเนาะครับเลี้ยงง่ายขยายพันธุ์ไวอ่ามันจะมีหลากหลายรุ่นเนาะพ่อตรงตรงนู้นก็มีเนาะ
ตัวตัว ตัวตัวนั้นมันอันผมเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ครับ
เป็นเป็นแม่พันธุ์
ครับ
เนี่ยเบิ่งแน่นี่กับพื้นที่เนาะครับเนาะเพิ่นจะปลูกผักปลูกหญ้าเห็นบ่เพิ่นอยู่ในไร่ในสวนเด้อเพิ่นเลี้ยงมาเพิ่นมาอยู่นี่เลยแม่นบ่พ่อ
ครับ
เบิ่งแน่เนี่ยบรรยากาศโอ้คักหลายเนาะครับว่าเนี่ยวิถีชีวิตของคนอีสานของเฮาเนาะครับพี่น้องอืมเป็นหยังครับ
มันก็อยากอยากออกทางอยากเป็นหูตกไปจังหวัด
หูหูตกเนาะครับ
อืม
เหมยซาน
มือชาลูกผสมมาแล้วบ่แม่นซานแท้
ครับ ลูกผสม ครับผม
ได้ผู้ซานแท้ตัวผู้
อืมซานเทพ่อพันธุ์บ่ครับ
พ่อพันธุ์ ครับมาจากเอ่อนั่นแหละของประเทศพุ่นล่ะครับ
ของพระเทพเนาะครับเนาะตรงนี้เป็นพ่อพันธุ์อ่าตรงนี้และคอกนี้พ่อพันธุ์ตรงนี้แม่นบ่ครับ
ครับ บอกผมผมแล้วเพื่อผมก็เอาตัวอื่นมาผสมจ้างเขาครับ
โอ้โทรกลิ้งเดี๋ยวเพิ่นก็มาเนาะเหมือนดูลงดูหลอกหมูพี่นูเนาะครับเนาะเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหเพิ่นก็เฮ็ดคอกแบบบ้านๆเนี่ยเพิ่นบ่ได้หยังมากมายบ่นะครับเบิ่งในนี่เพิ่นทำเนี่ยเนี่ยอาหารการกินของเพิ่น
อืม ครับ ครับครับ แล้วพูดก็มี ถ้าพูดก็มีผม
ครับไปดูกันครับยากง่ายขนาดใดครับเวลาการให้อาหงอาหารยามสด
สบายครับเอาเกลือซองซองสองข้างละเช้ากับแรง
เช้ากับแลงเนาะครับเนี่ยเพิ่นให้อาหารกินเพิ่นก็มีหลายคอกเนาะครับมีหลายสายพอกสายพันธุ์ที่เพิ่นผลิตหรือว่าเพิ่นขุนขึ้นมาเองเนาะครับแม่พวกแม่พันธุ์เบิ่งแน่นี่
แล้วก็แล้วเลยล่ะ อันนั้นมาแล้วติดแล้ว
เอออันนี้อ่าเพิ่นทับเรียบร้อยแล้วสองเดือนแล้วตรงนู้นเลยครับอ่ะพันธุ์หยัง
สองเดือน ตัวนั้นก็ติดหาจะติดครับนะ
อืมเข้าไปเบิ่งก่อนเด้อครับ
หาจะติดตัวนั้นติดได้ประมาณ
เนี่ยเห็นไหมคอกก็
สองเจ็ด
ง่ายๆเนาะคุณลุงเนาะ
ครับครับ
คอกเพิ่นก็เฮ็ดง่ายๆเห็นบ่สไตล์บ้านๆเห็นบ่เนี่ยไม้ยูคอกยูคาไม้เศษมงเศษไม้อืมของคุณลุงนูเฮาโอ้โหเพิ่นเลี้ยงเห็นบ่เนี่ยสุดยอดมากๆเลยเนาะครับแล้วพ่อพันธุ์เหมยซานของแท้เลยเนาะเนี่ยแม่พันธุ์อยู่นี่แม่พันธุ์จักโตครับ
สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดโลครับ
แม่พันธุ์เจ็ดโตสร้างรายได้ให้บ่เพิ่นมีอ่าตัวเล็กตัวน้อยเนาะขึ้นมาอันนี้ก็ทับเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับได้สองเดือนกว่านะ
สองเดือนกว่าแล้วเนี่ยเนี่ยอีกประมาณเดือนสองเดือนก็เห็นอ่าเจ้าตัวเล็กออกมาเนาะเนี่ยง่ายๆสไตล์บ้านๆให้เพิ่นว่านะกินไปง่ายๆเพิ่นสิเอานี่มาต้มให้กินใช้เวลาเหิงอยู่บ่ครับเนี่ยในการต้ม
มันก็ต้มแล้วผมก็ไปเรียกผมแล้วก็มันเวลามันไออยากมอดเขาก็มาสุใส่นะ
อ๋อ ง่ายๆข้าวเปลือกข้าวเก่าเนาะ
ครับ ข้าวเก้ามื้อละร้อยบาท
อืมกินคุณค่าแล้วก็แค่ตกมื้อละร้อยบาทเนาะครับ กับหมูเกือบสี่สิบห้าสิบตัวพอได้เนาะรวมเบิดนี่เนาะ
ครับลูกมันก็สิบเจ็ดเลยตัวนี้
อืม
รุ่นนี้ ตัวนั้นก็เออตัวตัวพูดอีกเลย
อืมอันนั้นจะเพิ่นจะ
ยังเขาสิคลอดอีก
แบ่งแยกเป็นลูก อันนี้จะเป็นแม่พันธุ์เนาะครับเนาะนี่เนี่ย
แม่พันธุ์แม่พันธุ์
พ่อพันธุ์ตรงนั้น แล้วเพิ่นก็ถ้าแม่นเป็นย้ายมาเลือดชิดเพิ่นก็สิ
ครับ เออเออ
สั่งเขามา
ครับโทรเอา
อ่าตั้งหากเนาะ
ครับอยู่บ้านดงนี่นะครับ
เออบ้านดงโทกิ้งผมกับบ้านดง
ครับ
อ่าอยากได้ดูลงดูล็อกเพิ่นก็เอามาแป๊บเดียวเนาะเนาะครับ
ครับครับครับ
เนี่ย เราบ่ต้องเลี้ยงพ่อพันธุ์ก็ได้เนาะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นการเลี้ยงเอ่อ หมูป่าเนาะครับ แบบผสมผสมเนาะครับเนาะอ่าสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามที่บ่าวแอดอ่าได้พาไปเบิ่งหลายๆคอกเนาะครับ วันนี้บ่าวแอดก็ได้มีโอกาสเนาะครับโดยมาเห็นนี่เบิ่งเนี่ย การที่เพิ่นจะมีเวลาต้มบอนเห็นบ่เนี่ยพี่น้อง ผสมกับรำกับข้าว เนี่ย ตกไปแล้วก็มือมือละร้อยกว่าบาทเพิ่นว่าเนาะเนี่ยบอนเพิ่นก็ต้มเห็นบ่เนี่ยเพิ่นจะทำมันอันนี้เห็นไหม เขาเรียกว่าต้มบอนเด้อพี่น้อง ผสมกับข้าว เนี่ยลดต้นทุนอาหารลดต้นทุนบอนเพิ่นก็จะไปหาตามคูคลองเห็นบ่ต้นบอนเนี่ยเนี่ย ต้มให้มันเปื่อยเนาะครับเนาะผสมกับลำผสมกับข้าว ข้าวอะข้าวแบบเอ่อ ข้าวเก่าเฮาอะไรนะครับ พี่น้อง อืม สุดยอดมากๆนะครับ ในการเลี้ยงหมูป่านะครับเราเสริมสร้างรายได้นะครับ กับอาหารลดต้นทุนของลุงนูเนาะครับ อยู่บ้านเอ่อ นาสีนวลของเฮาเนาะครับเนาะอ่าตำบลตองโคบ อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับเพิ่นเลี้ยงแบบสุดยอดมากๆเลยครับ กับอ่าการเลี้ยงหมูปอกหมูป่าเห็นบ่นี่เบิ่งพี่น้อง อืมสุดยอดมากๆเลย อืม อาหารเพิ่นก็วัดเป็นสัดส่วนไว้ให้ อ่า ตัวเล็กตัวน้อย
นี่ นี่นี่ข้าวผมต้มนี่
อืมข้าวต้มเพิ่นเด้โอ้ข้าวเปลือกเฮาบ่ต้องมันเอาออกเลยเบิ่นบ่กากมันนะครับ
ผมต้มให้หมู เอาลงเลยครับ
ต้มแล้วก็ลงไปนี้เลย
ครับต้มกับข้าวไอ้ที่เขาสีมานั่นล่ะ
อ๋อ
ตัวตัวให้หมูน้อยต่างหาก
โอ
หมูน้อยตัว
้ตัวให้หมูน้อยต่างหาก
อันนี้ให้หมูใหญ่ตัวนะ
เนี่ย อาหารลดต้นทุนเพิ่น
ตัวนี้หมูหมูน้อยเนี่ยเขาต้มข้าว
อ๋อหมูน้อยเพิ่นจะต้มข้าวแบบนี้เนาะครับ
มันมันอ้วนนะกินโตข้าว
ครับเอาหัวอาหารเนี่ยเฮาให้อยู่บ่
หัวหานก็มีอยู่ครับ
เฮาก็ให้ยักพอเป็นอันผงชูรสเนาะครับเนาะ
หัวหาน ครับครับ
แต่หมูเล็กที่เราจะขุน
หมูเล็กอันนี้
อื
หมูใหญ่ก็มีอยู่ของใส่อยู่ใส่บ่หลาย
ม อาจจะตกรายได้ต่อเดือนเนี่ย โอเคอยู่หรอวะคุณลุง
ครับช่วงนี้มันหมูยังบ่อยากขึ้น
อืมแต่พอพอประคองไปได้เนาะครับเนาะเฮ็ดใจรักเนาะ
มันก็ ครับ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  ครับ
เพราะว่าเราจะปล่อยไปเราก็เคยเลี้ยงแล้วมันก็คือว่าสร้างรายได้ให้เราอยู่เนาะ
ครับแต่ก่อนอายุสี่ห้าร้อยบาทสามโลนะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้บัตรสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
แต่ผมขายออกไปที่อันเขาเอาไปเลี้ยงน่ะตัวละหกร้อยครับ
ครับ
ตกประมาณเกือบสองเดือน
อืม
วันที่ยี่สิบเขาจะมาเอาอยู่นี่
ครับ
บ้านมะเฟืองเขาจะมาเอานี่
เออๆๆครับบ้านบักเฟืองใกล้ๆบ้านพวกผมเนาะ
มะเฟืองใกล้ๆเฮานี่ ครับ ครับมะเฟืองดินดำเฮานี่นะ
ครับดินดำบักเฟือง
ครับ
เนี่ยคุณลุงนูเนี่ยก็สุดยอดมากๆเนาะเพิ่นก็ ทำให้ผมได้ มีกำลังใจฮึกสู้นะครับเนาะเลี้ยงหมูป่าไปอีกเนาะครับในการลดต้นถอกต้นทุนเพิ่นว่านะอ่า
โอ้โมงานก็มี
ครับ เบิ่งในคอกเพิ่นมีหมูไว้ให้เอื้อยอ้ายได้เอาไปหลกไปเลี้ยงเนาะครับเนาะในการที่เราจะหาอาชีพเสริมเนาะครับเนาะอ่าหรือว่าอ่าบางคนเพิ่นก็ว่าว่าเอออันช่วงระยะเวลาที่ปลดกระสงปลดเกษียณบ่ต้องรอครับในการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเลือดเลือดผสมเนาะครับเนาะสร้างรายได้ให้อ่าครอบครัวแบบดีเลยทีเดียวเนาะครับเนาะตรงนี้คืออ่า ช่วงระยะเวลาตรงเนี้ยเนี่ยเทศกาลเทศกงเทศกาลปีหมอกปีใหม่เนาะครับเนาะเบิ่งเนี่ยเด็กๆอ้วนตะปุตะปิเนาะครับเนาะเนี่ยเรื่องสายพันธุ์ตรงเนี้ยใครมักก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเนาะของลุงนูเนาะครับเนาะอยู่บ้านไหน บ้านนาศรีนวลตำบลตองโขบ อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครเนาะครับเนี่ย เด็กโอ้โหพี่น้องสุดยอดมากๆของคุณคอกหรือฟาร์มของลุงลุงนูเนาะครับเนี่ยเบิ่งแน่นี่เจ้าของฟาร์มสุดยอดมากๆเลยเพิ่นก็เลี้ยงมาปีกว่าๆเนาะคุณลุงเนาะ
ครับ
เนี่ย อ่า ได้เรียนรู้เวลาหมูเฮาเอ่อเป็นโรคเป็นภัยบ่ครับเฮาต้อง
มันมัน มันส่วนมากบ่อยากเป็นครับเนี่ย
ครับ
บ่อยากเป็น อืม ธรรมชาติมันธรรมดานี่ล่ะ ผมก็เอาใบกล้วยใบหยังล่ะให้มันกินเวลามันอยากขี้เหี้ยขี้ไดหั้นนะ
ครับท้องสอกท้องเสียเนี่ยก็เจออยู่บ่ในคอกนี่นะครับ
ก็ ก็ก็มีตัวน้อย
ครับ
ผมเอาพวกน้ำก๋วยเตี๋ยวมันกินมันเผ็ดนะ
เออๆๆ
บัดนี้แล้วผมย้าแล้วล่ะ ผมก็เคยถูกมาแล้วนะ
แม่น
ประสบการณ์มาประสบการณ์มาบ่ได้บ่ได้
ครับ เหมือนกับบ่าวแอดเลยแต่ก่อนไปหาน้ำก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวมาให้แม่เพิ่นกินเพิ่นเพิ่นเลี้ยงลูกน้อยบัดนี้นะ
ครับ
บัดนี้ลูกเพิ่นจะท้องเสียเนาะครับเนี่ยตรงเนี้ยก็
แม่นๆ ครับ
ช่วงระยะเวลาการเลี้ยงเราก็ต้องเบิ่งด้วยเนาะครับเนาะ
ครับ
เนี่ยกับไอ้อีกอย่างหนึ่งอ่าข้อควรระวังเนาะครับไอ้ในการให้อาหารอ่าแม่พันธุ์ที่เราประทับเรียบร้อยแล้วน่ะอ่า ใบเกษตรบ่ต้องให้กิน
เออ ๆ มันเป็นกรดเป็นแก๊ส
เป็นแม่นครับทำให้
ผมลองมา
เสียหายได้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าตรงเนี้ยก็คือตรงนี้ก็ข้อห้ามอีกที่หนึ่งในการเลี้ยงหมูป่าในคอกของคุณลุงเนี่ยเบิ่งเห็นหลากหลายเนาะครับเพิ่นปล่อยไปแล้วเลยมีสั่งจองเข้ามาแล้วก็เพิ่นก็สิเก็บ อ่าสายพันธุ์ไว้เพื่อเป็นต่อยอดไปอีกเป็นแม่พอกแม่พันธุ์ของเพิ่นอีกเนาะครับเนี่ยเบิ่งแหน่แต่ละตัวแต่ละตัวอ่า พันธุ์ผสมอย่างนะครับเนี่ย
ตัวใดครับ
เนี่ยตรงเนี้ยคอกเนี้ย
มัน ต ก็ป้านี่แหละครับ เราจะลูกผสมหยังบุ ผมเอามานะครับ ผมซื้อมาแม่พันธุ์
ดูล็อก
เออ ลูล็อกนี่ล่ะเออๆอืม
เออ อันนี้แม่ป้าผสมกับดูล็อกพ่อพันธุ์เนาะครับมันจะออกมาเป็นตรงเนี้ยเบิ่งเนี่ยรู้เพิ่นน่ะอ้วนตะปุตะปิเนาะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยเนี่ย
ครับ
นี่บางเทื่อมีเอฟซง เอฟ ซี ละแวกไกลๆเพิ่นอยากได้พันธุ์อ่า หมูป่าของเฮาไป เลี้ยงเนาะครับเนาะอ่ามีเบอร์โทรเบอร์โทรบ่ครับ
มีครับมีครับ
ครับผม
มีไอ้ ศูนย์หกสี่
ครับ
สี่เจ็ดแปด
ครับผม
ศูนย์สองสองสี่
ครับ
ไลน์ผมก็มีครับมีไลน์มีแชท
ครับผม
อันเดียวกันนั่นล่ะ
ครับผม
เอสไลน์เอสแชทก็ได้เบิด
ครับ สนใจเนาะครับ เราอยากได้หมูไปหลอกไปเลี้ยงหรือว่าช่วงเทศกาลงานบุญต่างๆเนาะทักทายเข้ามาได้ละแวกใกล้ขอใกล้เคียง
ครับ
เบิ่งดังนี้ก็คือ อ่า ของเพิ่นกำลัง สามสี่คอกเนาะ เนี่ย ตรงเนี้ย กำลังตะมุตะมิเลยเด้อพี่น้อง เนี่ยในการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามนะครับเนาะ เราจะมาเจอกับ อ่า พี่นุโทรตาม เบอร์โทรตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
เนี่ยโทรมาแล้วเพิ่นก็สิรับโทรศัพท์ว่าเออ มีหมูแม่พอกแม่พันธุ์อยู่บ่ มีลูกหมูอยู่บ่ เนี่ยสนใจเนาะครับเนาะ อ่ะตรงนี้เพิ่นก็เลี้ยงมาอ่าปีกว่าๆสร้างรายได้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็บอกว่าไปได้เรื่อยๆอ่าถ้าจะมาเลี้ยงแบบนี้บ่ต้องรอเกษียณเพิ่นว่าเนาะ เลี้ยงแบบอ่าผสมผสานเห็นบ่นี่ เพิ่นก็สิอยู่แบบพอเพียงและเพียงพอเนาะครับ ในแบบฉบับของคนอีสานบ้านเฮาเบิ่งในนี่ เพิ่นก็ทำไร่ทำสวนพร้อมเลี้ยงงัวเนาะ เลี้ยงอ่างัวแล้วก็ทำไร่ทำนาทำสวน อันนี้ก็จะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเป็นอาชีพเสริมของครอบครัวเนาะคุณลุงเนาะ
อันงัวงัวผมก็ขายครับงัว
เอองัวกับเพิ่นก็มี
งัว มีมีครับ
เนี่ย ของคุณลุงนูของเฮาเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบเกษตรผสมผสานเนาะครับเนาะ
ขาย ครับ
อ่า จับตรงนั้นได้สิบจับตรงนี้ได้สามสิบสี่สิบนี่เบิ่งแม่ วิถีชีวิตของคนอีสานเนาะครับเนาะอยากแนะนำอยากส่งเสริมเนาะครับเนาะให้เอื้อยให้อ้ายเนาะครับเนาะอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกเนาะครับเนาะที่อ่าบ่าวแอดอยากขอแนะนำเนาะการเลี้ยงหมูป่าเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวสุดปังสุดงามเนาะครับเนาะเลี้ยงแล้วไปไสถามคุณลุงนูมื้อนี้เนาะครับเนาะอ่าเพิ่นจะให้คำตอบเนาะว่าเฮาสิ ไปทางใดแน่ตลาดของเฮานะครับ ที่เฮาเลี้ยงลูกหมูเฮาแล้วเฮาสิไปอย่างใดหนึ่งตลาดที่ดีที่สุดเนาะคุณลุงนูเนาะ
เออครับ
อ่าละแวกใกล้เคียงคนในหมู่บ้านเนาะปากต่อปากเนาะครับเนาะ
เขาในหมู่บ้านครับ ครับครับครับ
อ่าข้อที่สองเฮาก็จะมีพ่อคงพ่อค้าเนาะ
ครับ
อ่าจากหนุ่มแก่งกระบอกกระเป๋าเพิ่นสิมารับไปแบบนี้นะครับ
ครับ
เรามีเบอร์โทรเบอร์โทรสนใจ
ครับมีมี
เอ่อเฮาก็ทักทายคุณลุงนูมาได้เลยในฟาร์มของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิให้คำตอบแนะนำเนาะครับเนาะแก่เกษตรกรท่านที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะตรงนี้ป่าพันธุ์ผสมเนาะครับเนาะหลากหลายสายพันธุ์ที่เพิ่นคิดค้นในคอกของเพิ่นเองเบิ่งในนี่ไม้ก็ไม้
ครับ
ไม้ก็ไม้ธรรมดาธรรมดาเนาะครับไม้ยูขอกยูคาเพิ่นมาตอกให้บ่ได้เฮ็ดคงเฮ็ดคอกสุดยอดมากๆเลยเนี่ย หลังจากนี้ไปไสบัดนี้นะทำเฮาให้อาหาร หมูเฮาเรียบร้อยแล้ว
ผมผมก็ไปหาซื้องัวมาขายผมไปตลาดพร้อมนะครับตลาดงัว
โหเพิ่นเป็นนายฮ้อยพร้อมได้เออบ่ได้ไปบ่ตามโคกศรีสุพรรณแล้วก็อยู่
ครับ ไปไปฮอดไอ้
บ้านอันนี้ได้สนะแก่เฮาได้ซะ
หนองฮีหนองนาแกโคกสีทองก็ไปครับ
เอ้าคือบ่เห็นกัน ผมก็ทำรายการคือกัน
วันนั้นผมเห็นเจ้าอยู่มื้อน่ะ
อ้าวบ่ทัก
ผมเห็นอยู่ไปขายงัว ผมเห็นอยู่
ผมจะได้แบบเออได้ไปถ่ายถามเนาะ
ครับคันแม่นผมเห็นบ้านนี้ผมก็สิทัก
เออ เอออยากให้เกษตรกรที่เพิ่นอยู่กรุงเทพกรุงไทยแบบนั้นเลยมา
ครับ
เอ่อเห็นทางอาชีพทางเลือกแบบมองหานะครับแบบเนี้ย
โคกสีทองส่วนมากผมไปครับ
อืม
แถวโคกศรีสุพรรณเรานี่ล่ะถ้าแรกก็เฮิงๆจะไปเทื่อนึง
ครับผม อันนี้ถ้าเป็นตั้งในฮ้อยผมได้สนใจงัวเนาะครับเนาะสายพันธุ์ใดก็ทักทายกันเพิ่นเข้ามาได้เนาะตรงเนี้ย
ครับมีมีซาซาโลเล่ก็มี
ใช่อ่าสนใจบอกโอ๊ยลุงนูผมอยากได้งัวเลี้ยงแบบนี้แบบเนี้ยเนี่ยอ่าหาให้ผมได้จักโตสองโตนี่ก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้ของคุณลุงนูของเราเนาะครับเนาะเพิ่นเป็นเกษตรกรและก็เป็นนายหกนายฮ้อยเลี้ยงหมูปงหมูป่าเป็นอาชีพเสริมอีกโอ้โฮพี่น้องสุดยอดมากๆเลยเนาะครับเนาะ นี่บ่าวแอดกับคุณลุงนูวันนี้ครับเนาะได้พามาเรียนรู้มาเบิ่งมาชมคอกหมูป่าบ้านๆบ่าวแอดกับคุณลุงนูสิขออำลาพาจากนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ คุณลุงนูนะครับ
ครับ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 
กับข้อมูลอ่าดีๆเนาะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางให้แก่เกษตรกรท่านผู้ใดที่สนใจอยากเลี้ยงหมูป่าเนาะครับเนาะเป็นอาชีพเสริมอ่าขอบคุณจากใจนะครับแล้วขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ